สวัสดีครับ
อืม
ตอนนี้เรา มาถ่ายคอนเทนต์กันนะครับเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ รอคนเข้ามาก่อนเนาะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ อยู่ท่าม อยู่ท่ามกลาง
กิน
สระบัวนะครับ
จะเติมน้ำมันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ตอนนี้เรากำลังถ่ายคอนเทนต์กันอยู่นะครับ ก็เป็นคลิปใหม่ๆนะครับเป็นบรรยากาศใหม่ๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับตอนนี้มี ยอด follower หนึ่งแสนแล้วนะครับดีใจมากๆเลยนะครับ
เย้มะม่วงปรบมือเย้ เลิศ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับคุณจักษนานะครับ ตอนนี้อยู่บ้านบ้านนนม่วงเนาะอืมอยู่ท่ามกลาง
บ้านมะม่วงครับ แถวหลังมอขอ
สระบัวหลังมอขอนะครับเรามาถ่ายคอนเทนต์ใหม่ๆกันนะครับ ตั้งใจทำทุกคลิปเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ
วันนี้เดี๋ยวจะไลฟ์ไปด้วยแต่งหน้าไปด้วยนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะแต่งหน้ากันนะครับเดี๋ยว มาคุยกันเนาะว่าเอออยากให้ทำคอนเทนต์อะไร
ใช่
สวัสดีครับคุณบัวสวัสดีนะครับ สวัสดีครับวิมาลาสวัสดีนะครับ หน้าดำมากผมยุ่งมาก
ใส่แป้งนะครับ
ชัดคือสิริ
โอ้
ไม่ใช่มนุษย์จริงๆหรอกค่ะ
อะไร
ก็เลยไม่มีเชื้อชาติหรือชาติพันธุ์
อย่างน้อแบบนี้
เสริมหน้าอกโมติว่าราคาเท่าไหร่คะ โปรตอนนี้เท่าไหร่นะหมอจำราคาไม่ได้
โม โมติว่า
โมติว่าโมติว่าจะมีหลายรุ่นนะครับ โมติว่ามีทั้งแบบ extra gel หรืออะไรเนี่ยอืม โอเค ขาดบ่ได้บอสโนตสนุกทุกคลิปใช่ครับเดี๋ยวทำคอนเทนต์คู่กับบอสโนตเยอะๆนะครับ ตอนนี้สองร้อยคนแล้วโอ้เยอะมากเลย
พี่อ้ำโมติว่าเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
บรรยากาศเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับนี่เราอยู่ท่ามกลางสระบัวนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมทุกคน
โมติว่าเริ่มต้นเจ็ดสิบเก้าใบเทาครับ
อ๋อเจ็ดหมื่นเก้านะครับอันนี้ดมยาด้วยไหม
ดมยาด้วยใช่ไหมครับพี่แอมใช่ครับ
ฟรีดมยานะครับ
พี่ดมยา ขอบคุณครับ
เจ็ดสิบเก้าใบเทานะครับ
ขอบคุณครับ เออ
หล่อมากครับพี่หมอ น้องธนกร ชื่ออะไรนะที่ที่อยู่ร้านมานิด
ครับครับ อ๋อ อัน น้อง
ที่ถ่ายไอ้ของบิ๊กบิ๊กกี้บอกของบิ๊กกี้อ่ะ
น้องกรณ์ พระเอกมีพี่บิ๊กอะ
สวัสดีครับคุณจูนสวัสดีครับนิกเนมพี่เพลิร์นสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับทุกคน
แต่ง
ตอนนี้เรากำลังแต่งหน้าเตรียมถ่ายคอนเทนต์ใหม่ๆกันนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพราะปกติสายตาสั้นนะครับ
อืม
สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีนะครับตอนนี้เราอยู่บ้านนนม่วงนะครับใครอยาก ใครขับรถผ่านแถวหมู่บ้านทีสเปซแถวนี้นะครับมาทักทายกันได้นะครับ
ใช่ ตอนนี้ยังเป็นหน้าหมออยู่นะครับอีกสักแป๊บหนึ่งจะไม่เป็นหน้าหมอแล้ว
อีกสักแป๊บก็จะไม่ใช่แล้ว
ใช่ หมอมองบน อ่านหลับตาก็ได้ครับโอเค หมอขยับตัวมาหากันนิดนึงก็ได้ โอเค
คุณหมอสุดหล่อขอบคุณนะครับ พรุ่งนี้บอสโนตจะพาคุณหมอไปขายที่ดินค่ะรัก ดีใจจังคุณหมอหนึ่งแสนแล้วใช่ครับดีใจมากๆเลยอุ้ย มีคนส่งดาวให้สามร้อยดวงด้วย
ว้าวขอบคุณครับ
คุณอัชราอิริกเซนนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ โอ้ให้เยอะจังเลยครับ คุณหมอสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณหนูนา ตอนนี้เรากำลังเตรียมถ่ายคอนเทนต์ใหม่ๆกันนะครับ วันนี้นะครับก็ช่วงเช้าก็ประชุมที่ออฟฟิศนะครับของรณพีคลินิกนะครับแล้วก็ ช่วงเที่ยงก็ประชุม พี โอ ของโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็แวะไปทานกาแฟกับเพื่อนนิดนึงนะครับแล้วก็มาถ่ายคอนเทนต์กันเนี่ยครับตอนนี้หมออยู่บ้านนนม่วงนะครับ อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านทีสเปซเนาะหลังมอขอ กำลังแต่งหน้าอยู่นะครับ สวัสดีนะครับทุกคน
เอาหมอหมอเธอคือเห็นไว้แท้
เอ้า
มึงทำเร็วมาก
เอาเราเป็นมืออาชีพค่ะเจ๊
เดี๋ยวเรา
มืออาชีพมาก
เดี๋ยวเราให้ดูมะม่วงนะครับ
ให้ถ่ายให้ดูน้องมะม่วงนะครับ
เจ๊ เราเป็นมืออาชีพค่ะ
น้องมะม่วงมืออาชีพมากครับทุกคนโอ้โห
เอาเสียมา
คือหมอเพิ่งลงแป้งนะครับแต่มะม่วงได้ปัดแก้มแล้ว
เอาไปเลย
นี
อย่าลืมนะคะฝากติดตามเพจคุณหมอด้วยนะคะเดี๋ยวจะทำคลิปของคุณหมอบ่อยๆนะ
่ นี่
ของมะม่วงอะไรนะ
คะ ของมะม่วงดูแลอ่าจมูกตาแล้วก็ปากคางเหนียงนะคะ
Facebook น้องมะม่วงชื่ออะไรนะ
Facebook อ่าอัครศิษย์สินทุวงศานนท์นะคะ
ไปติดตามกันได้นะครับนี่เป็นดาราประจำช่องคุณหมอกรวินนะครับ
ใช่ ฝากติดตามน้องมะม่วงด้วยนะครับ
ใช่
คนนี้เป็นดาราสาวประจำช่องนะครับ คุณหมอน่ารักขอบคุณนะครับ
เร็วมากมะม่วงเร็วสุด
ทักทายค่ะคุณหมอสวัสดีครับคุณสินีน่านะครับ
รับตาครับ
ตอนนี้เรากำลังแต่งเป็นโอปอกันนะครับ
<laughs> นี่มงฟ้าเนี่ย
มงฟ้านะครับเรากำลังแต่งเป็นโอปอนะครับ
มงฟ้าแล้ว
แต่งหน้ารับมงนะครับ
ถึงเวลา โอปอเปลือกตาสีนี้เลยเป๊ะเป๊ะก๊อ่ปกันมา
ใช
นี่
ไม่ได้ไลฟ์นานมากเลยเนาะเป็นเดือนแล้วอะ
ใช่ครับ
เดือนสองเดือนแล้วนะไม่ได้ไลฟ์เนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้คือตั้งใจมาไลฟ์คุยกับแฟนคลับนะครับฉลองยอด follower หนึ่งแสนนะครับ
หนึ่งแสนเย้นี่ ปึ๊บอ่ะคุณหมอมองกล้องแล้ว
นี่เห็นไหมตาฉ่ำแล้ว
เออเวลาตาฉ่ำนะที่ตาฉ่ำ
คือโอปอไป เหมือนโอปอหรือยังทุกคน สวัสดีค่ะคุณหมอดูจากเยอรมันว้าวคุณ คุณตุ้ยนะครับ คุณตุ๋ยนะครับเยอรมนีนะครับ ช่วงนี้ไม่เห็นคุณหมอกับบอสโน้ตไลฟ์คู่กันเลย เดี๋ยววันนี้อาจจะมีไลฟ์คู่นะครับ ตอนนี้แต่งหน้าอยู่นะ มีธีมแบบโอปอเลยเนาะ
ใช่ โอปอนี่ก๊อปกันมาเลยโอปอ
ทำไมตาแบบว่า
สีแดงดีกว่า สวัสดีเพื่อนๆนะครับไม่ต้องตกใจนะครับวันนี้คุณหมอเองนะครับ
ใช่ใช่
ช่องคุณหมอนะครับ นี่วันนี้แต่งหน้ารับทรัพย์นะครับ สีแดงสีส้มมาแรงนะครับช่วงนี้ มาถึงต้องปัดแก้มให้แดงหน่อยนะครับ
โอ้มีส่งอะไรเนี่ยเป็นรูป ห้าสิบดวงขอบคุณมากครับคุณอะไรนี่จากออสเตรียโอ้ เอฟ ซี จากต่างประเทศเยอะมากเลย คือเราค่ะหมอ เออที่เป็นรูปเนี่ยสุนัขจิ้งจอกเหรอหรือว่า อะไรหมาป่า
ว้าว
น่ารักจัง ขอบคุณนะครับ
เอาหันทางนี้นะครับโอเค
เหมือนโอปอหรือยังทุกคน คือโอปอไปครับ
Miss World เด้อนี่
ร้อนมากตอนนี้
เดี๋ยวหน่อยดู ได้มาเธอเปิดหน้าผากขึ้นดู เออ
เอาเป็นแบบนี้บัด
โอ้ตกอีกแล้วเหรอ
เป็นกำลังใจตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะ
ตกแล้ว เขาสิแต่งหน้า
เราเอาร่มมา
แต่งหน้าเสร็จแล้ว
เอาร่มมากางก่อน
แต่งหน้าแต่งหน้าแล้วแล้วฝนตก
ฝนกระตกที่พี่น้อง สู่ชีวิตขนาดไหนนี่เบิ่งเอาเด้อ ก่อนจะได้แต่ละคลิปไม่ได้ง่ายเลยเด้อ
ใช่ไหม
เอากักก็แต่งเลยแต่งให้เสร็จเลย
โอเคแต่งเสร็จเลยนะครับ
มันตกอาจจะตกปล่อยๆไหมตกไม่แรง
ว้าย
พี่น้องฝนตก
น้องเก็บของคือบางส่วนขึ้นรถก่อนเลย
ฝนตกแล้วครับ สิแต่งแล้ววะนี่ โอ้ยฝนกับมาตกย่ามนี่เนาะ อาขวมไงเนาะ
แต่งมาแล้วแล้วว้ายช่วยฉัน
เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะอันนี้ฝนตก
หมอ หมอเซ็งหมอก็ครับ ทุกคนส่งกำลังใจให้คุณหมอด้วยครับหมอถือถือร่มก็ได้ครับ
อ่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไปแว่นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์ไลฟ์ค้างไว้นะครับ ว้าย เดี๋ยวปิดไลฟ์เลยแล้วกันครับ ปิดไลฟ์เลยโอเคบ๊ายบายนะครับทุกคนครับ
โอเคแล้วเจอกันนะครับ